สวัสดีครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ พี่ศรีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวบอย พี่ศรีมาเลาะเบิ่งหน่อไม้โจดครับ มาฮอดกะฝนเพิ่งเซาตกครับผม แล้วกะมาสวยแน่ครับมื้อนี้ มาฮอดกะพี่น้องกะเข้าอยู่ในดงแล้วครับผม ได้ยินแต่เสียงคุยกันจอแจจอแจครับ มื้อนี้พี่ฮอดินบ่ได้มาครับ พี่น้องถามหาบ่าวโต บ่าวโตเพิ่นเฮ็ดงานเด้อครับเด้อ เฮ็ดงานประมาณ 10 มื้อครับผม บ่าวโตว่าประมาณ 10 มื้อ เดี๋ยวบ่าวโตก็สิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันครับ มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ เดี๋ยวจั่งได้ไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ ไป ก็จั่งเป็นหน่ออยู่ หรือว่าเจ้าหักไปแล้วบ่ หักไปหรือยัง ไปดูก่อน โอ้ ยัง ยังครับ มาแล้ว หน่อแรกแหกหมานหรือเปล่า หน่อแรกแหกหมาน หน่อแรกแหกหมาน สามอันครับ ใกล้สิหมดชุดแล้วเด้อครับผม หน่อไม้ หน่อไม้ร่อยหรอแล้วครับ หน่อไม้มันเริ่มสิเซาออกแล้วครับพี่น้อง ฝากสั่งเด้อ พี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินครับ อย่ารีรอครับ อย่าเลย พี่ศรี พี่ศรี เอิ้นข่อยแฮงๆ นะ กะเจ้าไปทางอื่น <laughs> เออ ให้เขาเจ้าอวยไปทางอื่น วางแผนพี่น้อง วางแผน ทายพี่ศรีเอิ้นแฮงๆ ก็จะว่าเฮาหาอยู่นี่ ก็จะได้ไป <laughs> มันก็ได้อวยไปทางอื่น เอ้า เขาเจ้าหักไปแล้วตัวนี้ ป๊าด เขาเจ้าหักไปแล้ว สามหน่อนี่ สามหน่อ สี่หน่อ หักไปหมดแล้วครับ <laughs> ข่อยเห่อบาดเดียวพี่น้อง เห่อนำก้นกันเป็นแซว โอ้ย เอาบ่ได้พี่น้อง อันนี้สวยๆ เลยครับ งาม เสียงรถเขาหาหน่อไม้พี่น้อง อย่างหลายเลย คนในดงกับปานนั้นครับ รถเขามากับปานนั้นพี่น้อง เสียงคนครับ เสียงรถ ได้หน่อไม้บ่น้อพี่น้อง มื้อนี้สิได้หน่อไม้บ่น้อ โอ้ย บ่ได้ช่วย ย่างหลีกคนเมื่อยก็ย่างหาหน่อไม้เพิ่นนี่พี่น้อง <laughs> ย้านคนเห็น ย้านบ่ได้หน่อไม้ฟ้าวหลาย ฟ้าวหลาย ฟ้าวหลาย มันก็บ่มีครับ เจ้าหักล่ะ ก็สิได้แหนงหน่อไม้แหนงหนึ่งพี่น้องเอ้ย ย่างกันขาลาบางซาง ขาลาก็ขาลาบางซาง หมุน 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 โอ้ย ตาย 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 แหนงจั่งซี้ ใส่ถุงงามเลยครับผม เป็นลำอวยสวย จะอยู่ใน มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้ หน่อนี่ ป๊าด หน่อแบบใหญ่ ใหญ่เวอร์ โอ้ หน่อบักใหญ่งามๆ เลย อ่อนๆ เลยครับ โอ้ ตัวนี้ก็ขึ้นสูงเลย ป๊าด หน่อไม้ขึ้นสูง คนบ่ขอดอนนี่บ่มันแปน คนก็เลยบ่มุด หน่อไม้ก็ขึ้น ต้องสิขึ้นเหี่ยวแล้วพี่น้อง แต่ว่าหน่อแบบนี้แซ่บครับ โอ้ย อ่อนๆ ขอก่อนอ่อนๆ แหนงกะใหญ่ๆ นะ นี่ น้อง หน่อหนึ่ง โอ้ย ข้างในแบบสวยครับ ข้างในแบบงาม ป๊าด พี่น้อง เบิ่งนะครับ แบบสวยงามเลยครับ กอนี่ หนึ่ง โอ้ สอง โอ้ หน่อนี้หักบ่ได้ ถ่ายพี่น้องเบิ่งจ่อย สี่ ห้า หก หกหน่อครับ กอเดียวครับผม โอ้ กอใหญ่ๆ นี่มีไหมเอ่ย บ่มีครับพี่น้อง โอ้ เป็นแมง เป็นแมงพี่น้อง อืดมัน อืด ว่าหน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้องเอ้ย ใหญ่เป็นใหญ่ครับ นี่ นี่ขึ้นเหี่ยวหมดครับ เลือดมัน อยู่ไหนแท้เนาะ ก็หกแท้เนาะ ก็สมาหกแท้เนาะ ยื้อถึงบ่เนาะ โอ้ย เออ เออ โอ้ย เกือบสวย นี่ครับผม พี่น้อง ป่าหกหก ปลาโคมยุ่งไป ทางไผทางมันเด้อ สามหน่อ ไป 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 ของเคลียร์ ของเคลียร์ นี่พี่น้องครับ หกคนมาเขาครับ อ๋อ สวยงามครับ โอ้โห สวยๆ นะครับ งามๆ เลย ไม่เอาได้ง่ายครับ ทำไมปล่อยให้ขึ้นสูงจัง ขึ้นโพนครับ ขึ้นน้อยโพน แต่หน่องามครับพี่น้อง ถือว่างามเลยครับนี่ สวยครับผม โอ้ย ของเขียอีกแล้ว โอ้ เปิด หน่ออย่างใหญ่ หน่ออย่างใหญ่ สองหน่อครับผม โอ้ย พี่ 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 นี่ครับ พอดี พอดี นี่พี่น้องครับ เอายังไง สองหน่อแล้วครับ นี่น้อง โอ้ ครับผม กอนี้มีไหมเอ่ย โอ้ มีครับ เขียวเขียวครับ สองอันครับ ข้างในก็มีครับ นะครับ เดี๋ยวอันนี้ขึ้นสูงครับ เอา สูงเกินไป สามอันครับ สี่อันครับ ปาด สอง ขอบ่ได้พี่น้อง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ หก กอนี้ครับ กอเดียว หกหน่อ สุดยอดเลยพี่น้อง งามงามครับผม หน่อที่เจ็ดครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม โอ้ ตาย ตาย หน่อส่ำนี้ปอกงามแท้เด้ครับ เนาะ ครับ ส่ำนี้ ปอกงามงาม มีไหม โอ้ย เขาเจ้าหักไปใหม่ๆ ตัวนี้ โอ้ย หักไปใหม่ๆ เลยครับ หักไปใหม่ๆ เลยครับ อันสวยๆ ครับ หมาเห่าแล้วครับ หมาเห่าแล้วครับ หมาเห่าขี้ขโมย หมาเห่าขี้ขโมยแล้ว เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง หม่นก่อนนะครับ เอาสองอันครับ อันนี้ขึ้นสูงหรือเปล่า อ๋อ คือหิวข้าวแท้เนาะ คือหิวข้าวแท้เนาะ เปิด อ่ะ เปิดแปดปาด ปูดแปดปาด อ่ะ ปืดแปดปาด ถ้าไม่จกเธอออกมา ฉันก็จะไม่ได้หน่อใหญ่ อันนี้มีอีกไหม ยามเก่า เปิดกระเจาะออก อู้ กระเจาะออก แม่นเขาเจ้าหัก เอ้า ไม้ไผ่หักว่ะ ไม่ไหม้เลยนี่ บ่แม่น เออ โอ้ย จักอยู่ไสหน่อไม้ คือบ่เห็น หน่อไม้อยู่ไส หักแล้วตัวนี้ โอ้ย คือหยาบ คือผู้หักแท้เนาะ โอ้ย ใส่ไม่ได้เลย โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย เอาไปต้ม ก็เลยว่า อ๋อ อ๋อ อยู่ในกอหน่อไม้เนาะ ก็จะ ครับผม โอ้ย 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 สอง สาม สี่ สี่หน่อครับ ครับผม เบิ่งรถพี่น้องเพิ่นมาหาหน่อไม้ครับ บ่าวบอยกำลังย่างไปหารถครับผม พี่น้องเพิ่นหาหน่อไม้ซื้อนี่ครับ ซื้อบ่าวบอย รถก็จอดหม่องเดียวกัน อันนี้รถบ่าวบอยพี่ศรีครับ นี่รถพี่ฮอดินครับ เอาของพี่ฮอดินมาครับ รถบ่าวบอยยังห่างใส่บ่ทันได้อยู่ครับผม ช่างเพิ่นได้มาซ่อมอยู่ครับ รถพี่น้องเพิ่นก็มาอีก ในป่านี่ครับผม พี่น้องเพิ่นหาอยู่ในป่าแตกสดๆ อยู่ครับผมพี่น้อง รอพี่ศรีออกมาก่อนครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องครับ สรุปผลงานมื้อนี้ครับ ครับ หน่อไม้โจดครับ มื้อนี้รถหลายคัน คนก็หลาย แต่ว่าใครเนี่ย ย่างแบบมาราธอนครับ แล่นเอา สั่นบ่ทันพี่น้องเพิ่นครับ นี่ยามบ่าวบอยครับผม นี่ของพี่ศรีครับ หักมาว่าหันเอิดคอนครับ มื้อนี้ก็โชคหมานได้หน่อไม้ ก็รวมๆ แล้วก็น่าจะประมาณ 7 โลเนาะพี่ศรีเนาะ
ประมาณนี้
ปอกแล้วเฮ็ดแล้วนะครับ สองยามนี่ครับผม ประมาณ 7 กิโลครับ พี่น้องสนใจครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เด้อครับ ช่วยอุดหนุนบ่าวบอย พี่ศรี พี่หอยดินได้เด้อครับผม เบอร์โทรศัพท์ครับผม 0935418662 ครับ 0935418662 ครับผม ทักไปทางเพจบ่าวบอยก็ได้ครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับผม หรือว่าทางเฟซบุ๊กครับ บอยขวัญชัยพรนาคาครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สิกลับเมือบ้านไปปอกหน่อไม้ซอยเอื้อยก่อนครับ สวัสดีครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้า พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
คิดว่ามันก็คือมาเอาแท้
<laughs>